แสนสิมีความหูเต็มพุงเพียงปาก โตสอนโตบ่ได้ไผสิย่องว่าดี สวัสดีค่ะพ้อกันมื้อนี้กับช่องครูจิราคือเก่าพ้อกับข้าพเจ้าน้องสาวหลาครูจิราจ้ามามื้อนี้มาในเมนู ก้อยบักหอยเชอรี่จ้า ผักเตรียมไว้แล้ว บักหอยเชอรี่ลวกเรียบร้อย มามื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ก้อยบักหอยเชอรี่ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่บักพริกผง ใส่บักพริกผงลงไปจ้า เผ็ดไปบ่ละนี่ ใส่ข้าวคั่วนัวๆลงไป ใส่ละชูรส ชูรส ชูรส ใส่ชูรสลงไปเล็กน้อยจ้า ตามอัธยาศัย ใส่น้ำปลาแดกต้มสุกลงไปจ้า ตามอัธยาศัยคือกัน <laughs> แล้วก็คอเรเลยค่ะ ลาบ มื้อนี้กินข้าวผู้เดียวจ้า แม่ย่าบ่อยู่ มื้อนี้หมอนัดไปโรงพยาบาลหาหมอ ให้พ่อปู่พาไป บ่มีการพาลูกไผ่ ให้ลูกไผ่พาไป ใส่น้ำบักนาวลงไปจ้ะ ใส่น้ำบักนาวลงไปให้มันส้มๆจักหน่อย ชูรสต้องใส่สองเทื่อเด้ เพราะว่าเทื่อแรกคือการออเดิร์ฟ <laughs> ออเดิร์ฟชูรส ใส่ข้าวคั่วบักพริก บักนาวลงไป ใส่ผักลงไปจ้ะ ผักหอม ผักชีหอม แล้วก็สะระแหน่ สะระแหน่ใบม่อนใส่ไป โคเรใส่กันละจ้า บุญผลาพี่น้องเอ้ย สิบอกให้ฟัง กำลังว่าบ่กินบักหอยเชอรี่มานี่โดนเติบ มาช่วงนี้ โอ้ย บ่กินก็บ่ได้ละจ้า มันสิบ่มีหยังกินเนาะ ใส่พริกขั่วพริกแห้งลงไปจ้ะ พริกลูกโดดใส่ลงไป ไปกินบักหอยอยู่ในห้างอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนนี้บ่มีสิกินตัวละจ้า ก็กลับมาตายรังนี่ละจ้า ก้อยบักหอยเชอรี่นี่ละจ้า มา เรียบร้อย ผักของเฮามื้อนี้ โอ้ยไผสิคิดเนาะมื้อดีคืนดีไวรัสมาเอ้ย บ่อยากสิพาก มื้อดีคืนดีแล้วว่าไวรัสมา เคยกินหรูอยู่สบาย เสียใจนำจ้า อ่ะ เดี๋ยวจัดผ้าขาวไปแล้ว ได้อยู่ได้การ ได้การได้การ กำลังว่าสิไปกินของห้างกำลังว่าสิไปกิน ลืมบักหอยเชอรี่แต่ตอนนี้ลืมบ่ได้หรอกจ้า กลับมาคือเก่าบักหอยอยู่ในฮูก็ไปขุดกระปูอยู่ในฮูก็ไปขุดขี้ปมก็ไปขุดตอนนี้ มันบ่มีสิกินแล้วเนาะ จั่งใดผักเฮามื้อนี้ สีหอม โหระพา ผักกาดหินแม่ย่าปลูกไว้ บักเขือ บักแตง มา กินข้าว ไผกับไผเถาะ ตะกี้เพิ่นก็กินบักหอยเซลล์ เดี๋ยวนี้ก็ เซมาเซอรี่ซะแหละ แซ่บคือเก่าจ้ะ ยำปัดปัด กินข้าวแล้ว สิตากม่วงแผ่น กินข้าวบ่เอิ้นไผอีกแล้ว มาจ้ะ ลืม หมูฝอยคือจิรา ไปกินอะ อาหารทะเล เดี๋ยวนี้บ่ไหวจ้า บ่มีเงินซื้อ ไผ ก็ย้านตายเบิดเนาะ กะปูอยู่ในฮูก็ยังไปขุดมากิน <laughs> ผักกาดอิหยังคือหินแท้ น้ำตาไหลเลย ถึงหูดัง ย้านตายคือกันน่ะ <laughs> บ่แม่นย้านตาย ย้านอดตาย ถ้ามันตายเลยก็ดีอยู่ แต่สิอดแล้วจั่งตายเนี่ย โอ้ย มันทรมานแท้ๆ กินจักบาดก่อน เอาหมูมาแกล้มมาจักหน่อย หมูฝอยครูจิรา ใครอยากได้ก็สั่งได้จ้ะ ส่ง ทั่วประเทศ แต่ประเทศลาวส่งบ่ได้ตอนนี้ กินให้น้ำตาไหลออก ไปกินบักหอยแพงปานใดก็บ่สู้บักหอยนี่หรอก บักหอยเชอรี่ บักหอยบ้านเฮานี่ แซ่บคือเก่า ใส่ลูกโดดไปจักเม็ด ใส่ลูกโดด แดดออกดีใจหลาย สิได้ตากบักม่วงแผ่น เฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อย เอาไว้กินกับข้าว มันก็แซ่บกันอย่างนี้ ลูกค้าซื้อไปเพิ่นว่า เก็บได้ เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ซื้อไปห่อน้อยๆ ซื้อไป 150 บาท กินได้เกือบเดือนเพิ่นว่า ปู่เอากล้วยมาตัดกล้วยหน่อยมา สิบวชให้ลาวอยู่ น้ำตาไหล ผักอิหยังก็มาหินคักอะ โอ๊ย โพดโพ สุดๆ เลยอะ ขึ้นหัวดังจี๊ด ดีคัก ใส่บักลูกโดดไปอะ ฉลองแดดออกนะมื้อนี้ ปกติเฮ็ดบักม่วงแผ่นแล้วมันสิครึ้ม มื้อนี้สิตากบักม่วงแผ่นจ้ะ ลุกมาเฮ็ดแต่ดึก แดดออก สุดยอดเลย ไป มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แดดมาไล่หรอ ตากบักม่วงให้มันแล้ว แซ่บหลายจ้า สุดยอดเด้อ เมนูนี้ไผบ่จัดนี่ถือว่าพลาดมากๆ เป็นของหวาน หวานจ่วยๆ ของเราอยู่เด้ <laughs> เนี่ย ต้นกล้วยนำหมู่นี่ มีหยังก็กินไปจ้า นาทีนี้เลือกกินบ่ได้ ไปละจ้า มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม ที่เบิ่งเป็นหมู่เป็นพวกกัน <laughs> มื้อใดข่อยก็บ่ได้มากินข้าวกับตุ๊เจ้า ข่อยก็กินบ่แซ่บจ้า ไปละจ้า มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ เด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า